สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับผมอยู่ตรงแยกลาดพร้าว เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเล่นแถวนี้นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาหลังเลิกงานอีกแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูประตูลับนะครับ ก็คือเหมือนเป็นโซนกับข้าวที่อยู่ข้างๆห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวตรงนี้นะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเจอร้านมะม่วง เจอร้านน้ำพริก กับข้าวเขาก็มีหลายอย่างมากมายนะทุกคน ข้าวราดแกงก็เยอะนะ เปิดตลอดนะทุกคน เปิดช่วงเช้าๆอ่ะ สายๆ จนพนักงานย่านนี้เขาเลิกงานกันหมดอ่ะ เขาก็จะปิดเก็บตรงนี้นะครับ แบบถ้วยก็มี แบบราดข้าวแล้วก็มีสำเร็จรูปนะ อุ๊ย โทษครับ นี่เห็นไหม มันจะไม่ได้เป็นซอยยาวๆ พื้นที่ยาวๆ เป็นพื้นที่เล็กๆนะครับ แต่มันมีร้านกับข้าวอยู่ในซอยนั่งกินได้นะทุกคน แต่เราจะไปก่อนนะ เราจะไม่นั่ง ขนมไทยก็มีนะครับ เยอะแยะเลย มีลูกชงลูกชิ้นก็มีหมดเลยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะทุกคน พาทุกคนมาชมบรรยากาศเกี่ยวกับในย่านนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับ ด้านนอกนั้นก็จะเป็นโซนอาหาร ไป ไปดูในห้าง เรื่องของเรื่องเดินเข้ามาตากลม พาทุกคนมาดูด้วย โซนข้างในก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะ ร้านขายของทั่วไปนะทุกคนนะด้านในเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่า อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ตรงนี้เป็นร้านยี่สิบบาท ร้านยี่สิบบาท ร้านสิบบาท ร้านยี่สิบบาททุกอย่าง ไม่ใช่ทุกอย่าง ไม่ใช่ทุกอย่างนะ แต่เป็นบางอย่างนะทุกคน ตรงนี้คือร้านรองเท้านะครับ อ๋อ นี่ไง เขาเรียกว่า เดอะวันพาร์ค เดอะวันพาร์ค ลาดพร้าวนะครับ เดี๋ยวนี้ขายของก็ลำบากนะทุกคน เงียบมากเลย เงียบจริงๆนะ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินย่านนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อ ตู้คีบตุ๊กตาก็มี ไปไปหาข้าวกินก่อน เดี๋ยวต้องไปต่อนะ ไปทำงานต่อ ตอนนี้นะเพื่อนๆทุกคนครับ เราออกมาจากตรงซอยลับร้านอาหารข้างเซ็นทรัลแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินเล่นในย่านนี้กันต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนสะพานลอยข้ามไปปอตอทนะทุกคน ด้านหน้าคือสวนจตุจักรนะครับ ตรงนี้คือทางไปสวนรถไฟนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินลงกลับหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าสวนจตุจักรกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าถนนด้านหน้าเนี่ยครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไป ถ้าใครจะไปสวนรถไฟนะครับ ก็เดินตามสกายวอล์กด้านบนไปได้เลยนะ แล้วนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราจะไปสวนรถไฟนะ นู่นนะครับ ไปตามสกายวอล์กด้านหน้าเนี้ย แล้วก็ไปลงตรงหน้าปอตอทนะครับ สำนักงานใหญ่ แต่ใครไม่ไปสวนรถไฟเราก็เนี่ยครับ มาสวนจตุจักร ด้านหน้านี้ครับ เดินเข้ามา ตามถนนนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เรียกว่าถนนกำแพงเพชรสาม แต่จริงๆแล้วนะ เส้นนี้ก็จะเข้าถนน อ่า ถนนหน้าสวนรถไฟได้เช่นกันนะ เนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหม ตรงนี้มันไปได้หมดเลย พาทุกคนมาเดิน ดู ฟุตบาทแถว สวนจตุจักรกัน ว่ามัน สวยขนาดไหนนะ จริงๆก็แถวเนี้ย เป็นสวนสาธารณะนะก็ค่อนข้างร่มรื่นแล้วก็สะอาดนะทุกคน ตอนนี้มันก็จะมืดแล้วล่ะ เนี่ยด้านในนี่ก็คือสวนจตุจักร ด้านซ้ายนี่คือสวนจตุจักรนะครับทุกคน ฝั่งตรงห้าแยกลาดพร้าวเนี่ย เราเข้าสวนจตุจักรเรายังไม่เคยเดินมาถึงตรงนี้เลยนะ เพราะว่ามันไกลมากนะครับจากประตูหน้า ตรง บี ที เอส หมอชิตนะเดินมาตรงนี้ไกลมากเลยเราก็เลยไม่เคย มาถึงตรงนี้เลยนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งด้านนู้นนะครับขวามือเรานะก็จะเป็นสวนรถไฟ วชิระเบญจทัศน์ ที่เขาปั่นจักรยานอยู่เห็นไหม อยู่ตรงข้ามกันเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้เราว่าจะพาทุกคนไปเดินตึก ตึกแดงกับ เจ เจ มอ พาไปดูบรรยากาศล่าสุดของเดือนสิงหา ถ้าเราตรงไปเนี่ยเราก็ไป ตรงตึก เจ เจ มอ ได้เลยนะ เจ เจ มอ กับมิกจตุจักรไปได้หมดเลยตรงเนี้ย ตรงนี้รกไปหน่อยนะทุกคน เขาไม่มีคนเก็บกวาดหรือไงอะตรงนี้ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาใกล้มืดแล้ว นะครับ ก็มีคนมาออกกำลังกาย ประตูหน้านี่ก็คือประตูเข้าสวนจตุจักร เวลาเปิดก็คือตีสี่ครึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับ เห็นไหม ด้านหน้า เนี่ย เราเข้าไปเลยไหม เข้าไปเลย แต่จริงๆอ่ะมันก็สามารถที่จะไปได้นั่นแหละนะครับ ไปทั่วเลย เดินทะลุไปถึงกันหมด วันนี้จะพาทุกคนเดินเที่ยวนะในสวน เพราะว่า เรามา หลังเลิกงานแล้วนะครับ เนี่ยเราไม่เคยมาโซนนี้เลย มันก็แปลกๆหน่อยนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ บรรยากาศฝนมืดมากเลยนะ อย่าตกเด้อ น่ะเห็นไหมเห็นรถไฟฟ้าไหม เดี๋ยวเรา นั่งพักผ่อนแถวๆนี้สักครู่ นี่ อ่ารถไฟฟ้าไปแล้ว ฝนมืดจังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อนะ ตอนที่เราเดินมาในสวนเนี้ยเราไม่เคยมาตรงนี้แหละ ไม่เคยมาเลยนะทุกคนไม่เคยมาเลย แต่ตอนนี้เราพาทุกคนมาดูแล้ว นะครับ เราจะไปนั่งตรงนี้ได้ไหมอ่ะฝนมันมืดมากเลยอ่ะไม่ไม่อยากนั่งอ่ะ นี่รถไฟฟ้า กำลังเข้าหมอชิดนะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะ เดี๋ยว ปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะครับ ใครจะมาเดินเล่นสวนจตุจักรก็มารถไฟฟ้าหรือว่ารถเมล์สาธารณะก็ได้นะครับทุกคน สะดวกเหมือนกัน ลองมาดู คลิปนี้ไปแล้วนะครับ เห็นบรรยากาศสวนจตุจักรคร่าวๆ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปกดติดตามให้ด้วย กดแชร์ให้ด้วย กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามมากๆเลย คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ